โรงเรียนวัดโพธิ์ศรีสุขารามของเราได้จัดการเรียนรู้โดยใช้การจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม บรรยากาศการจัดการเรียนรู้โดยใช้การจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์เรื่องภาษาท่าทางนาฏศิลป์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง
เอาไปมือมาด้านหน้าแขนต้องเหลี่ยมนะคะไม่ตึงนะเหลี่ยมนะ มือชี้มาด้านหน้านะแขนมาด้านหน้า แขนมาด้านหน้าลูกเอาใหม่นะคะ ถามก่อนสำหรับงานปั้นเด็กๆคิดว่างานปั้นกับงานวาดต่างกันไหม ต่างกันยังไงใครบอกได้
บรรยากาศการจัดการเรียนรู้โดยใช้การจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ในรายวิชาศิลปะเรื่องงานปั้นของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ความสุขและความประทับใจเมื่อนักเรียนได้เรียนผ่าน DLTV
ผมชอบเรียน DLTV เพราะมีกิจกรรมสนุกมากมายครับ
ชอบเรียน DLTV มากเลยค่ะ สนุกและมีกิจกรรมให้เล่นหลายอย่างเลยค่ะ ผมชอบเรียน DLTV มากเลยครับ ผมชอบเรียน DLTV เพราะมีกิจกรรมมากมากมายหลากหลาย มีเพื่อนๆ ด้วยครับ ผมชอบเรียน DLTV เพราะมีเพื่อนเยอะและมากมายค่ะ